เบิ่งต้มกบเนาะพี่น้องว่าสุกแล้วบ่เลยนั่นเลย ดิพี่น้องเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ สบายดียามเช้าๆเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ เช้าค่ำก็สิมาเฮ็ดกินตอนเช้าเนาะพี่น้อง อันสิมาเฮ็ดอัน เฮ็ดกินตอนเช้าเนาะพี่น้องสิมาอันต้มกบกินกับอันเดี๋ยวเนาะพี่น้องกบเฮากะ อันนี้กะหม้อกะฟดได้แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิอันป่นกบกินกับหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวหม้อฟดแล้วเราก็สิเอากบลงเลยเนาะพี่น้อง เอ้หน่อไม้ต้มเราก็จืดแล้ว หามื้อค่ำวานนี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอากบลงเลยเนาะ หม้อก็ฟดแล้วเนาะพี่น้อง อันเสิร์น้ำปลาแดะเนาะพี่น้องแล้วก็เกลือเดี๋ยวหม้อต้มกันเนาะพี่น้องวันนี้ก็สิเอากบเสิร์ก่อน น้ำหม้อฟดเลย เดี๋ยวพี่น้อง พี่เด้อแม่ข้าวบ่ หนูเกตบ่แม่นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ด กินตอนเช้าเนาะพี่น้องนี่ ต้มกบป่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดกิน ตอนเช้าเนาะพี่น้อง ต้มกบป่นเนาะพี่น้อง กินกับลูกไม้ต้มเนาะ เพราะว่าหน่อไม้เราก็ต้มไว้แล้วเนาะพี่น้องคืนนี้ ก็เลยตอนเช้านี้ก็เลยมาเฮ็ดต้มกบเนาะพี่น้อง กินกับ ต้มกบแล้วก็สิมาป่นกินกับหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวค่ำก็กำลังอันใบลูกไม้พี่น้องเอ้ย ใบลูกไม้กับอีเมะเนาะพี่น้อง กะเกมสีอัน เอาไว้กินกับอันป่นกบพี่น้องเอ้ย น้องเอก็รอทาอยู่พี่น้อง เฮาก็ใบแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ได้ซ้ำนี้ละหาเมื่อวานนี้นะเนาะพี่น้อง ก็เลยมาต้มเมื่อคืนนี้หั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกินกับป่นกบพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้มกบเนาะพี่น้องว่าสุกแล้วบ่เลยนั่นเลย ดิพี่น้องเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิอันปรุง ไป อันนั้นเลยเนาะไปป่นเลยเนาะพี่น้อง สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องตำแจ่วแล้วเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิเอากบลงเลยเนาะพี่น้อง อันบ่ได้เอากระดูกมันออกเนาะเพราะว่ากระดูกมันยังอ่อนหั้นนะพี่น้องกบน้อยเด้ เราก็เลยป่นเฮากันหมดเลย คันกบเยอะเราได้เอากระดูกมันออกเนาะพี่น้อง มื้อแหละมื้อ ตอนเช้านี่กิน กับป่นกบเนาะพี่น้อง เด้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มเสื้อเบอร์มะขามเนาะพี่น้องกับโหสิเคอน้ำปลาแดก ตำเนาะพี่น้องมัน ตำมุนๆแล้วก็เราก็สิจั่งสิเอาเกลือแป้งนัวใส่เนาะพี่น้อง ตำกบ <coughs> ตำกบมุนแล้วก็เราก็เอาน้ำใส่เนาะพี่น้องบัดนี้ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาโป่งมาขลุ่นก่อน ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาเกลือเสิร์ฟจักหน่อยเนาะพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าเสิร์ฟตอนต้มได้แล้วได้เกลือ แล้วก็เสิร์ฟแป้งโน่เนาะพี่น้อง แป้งโน่ยังมีทันได้เสิร์ฟเนาะพี่น้อง ตอนต้มก็ เสิร์ฟแป้งโน่ แล้วก็เบอร์พักเนาะพี่น้อง นี่ก็ เบอร์พักเฮาก็ ผักหอมห่อเนาะพี่น้อง หามีดก่อน ซอยเบอร์พักเสิร์ฟเนาะพี่น้องบัดนี้ แล้วมันหอมๆเนาะพี่น้อง เรียบร้อย ซอยเบอร์ผักใส่เรียบร้อยเอาเสื้อเกลือเสื้อแป้งโน่เรียบร้อยเนาะพี่น้องแล้วก็ซอยเบอร์ผักเสื้อ คารุ่นเฮากันบัดนี้ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ป่นกบ ผักก็บ่หลายเนาะพี่น้องเก็บเอาเด้อโสนเด้อเฮิรนนี่พี่น้องเอ้ย อยู่หน้าเสือหลายอยู่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำเดียวเด้อมีป่นกบเนาะพี่น้อง
No.
แล้วก็โคตั๊กแตนเนาะพี่น้อง
No, no, no.
หน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องมามากินข้าวเช้านำเดียวเด้อ แซ่บ น้องเอ๋ ยังมาคือ น้องเอ๋ยังมา น้องไม้ต้มเนาะพี่น้อง น้องเอ๋มานั่งพี่น้องเอ๋ อืม น้องเอ๋ก็ไปแล้วพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เมียเพิ่นยังบ่เยอะเนาะพี่น้อง มันไปกินอยู่หน้า ครับพี่น้องเอา หน่อไม้ต้มเนาะพี่น้อง กินผู้เดียวเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ยังมีเยอะเนาะ แม่เพิ่นเอาไปกินหน้า ไปกินอยู่หน้าเนาะพี่น้อง เอาข้ามไปกินคนเดียว ตักแตนนำพี่น้อง พี่น้อง โตตักแตนเนาะนี่ค่ะ
No, no. Don't.
Wasn't that
น้องเอมากินแล้วอีกพี่น้อง
doesn't.
<laughs> เปิ้นป้าลุงกินข้าวนะแม่ลูก เปิ้นป้าลุงกินข้าวนะแม่น้องเอ สบายดีไหม สบายดีน้องเอ แซ่บพี่น้องเอ้ย เออกินเท่านึงเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสาวค่ำก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวค่ำเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวค่ำเฮ็ดคลิปในตอนต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย